วัยรุ่นไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะมีเพศสัมพันธ์แต่ควรจะเรียนรู้ที่จะไม่มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่รับผิดชอบครับ
ชูรักชูรักชูรัก ชูรักชูรักชูรัก ชูรักชูรัก นอกจากเธอและฉัน ก็ยังมีเขา อยู่ข้างในคนนี้อีกสารพัดเรื่องราว
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับไขปัญหาลับวัยรุ่นกับดูเล็กซ์ครั้งนี้ครับขอนำคุณผู้ชมมาที่โรงเรียนดาราวิทยาลัยนะครับในจังหวัดเชียงใหม่ครับแต่ก่อนอื่นครับเราลองมาถามกันก่อนครับว่าน้องๆทุกคนในวัยรุ่นนี้นะครับมีคำถามอะไรคาใจที่อยากจะถามไหมครับเชิญเลยครับ
วัยรุ่นเนี่ยมักจะเห็นว่า ในเวลามีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องง่าย แต่ว่าอยากทราบว่ามีผลกระทบต่ออวัยวะภายในอย่างไรบ้าง
ขอบคุณครับ นี่ครับวัยรุ่นไม่เคยรู้เลยมีเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องยากนะ ใครว่าง่าย ลองนึกดูสิน้องเป็นผู้ชายถ้าน้องไม่เคยมีประสบการณ์เลยน้องจะเข้าไปสัมผัสความรักที่ลึกซึ้งเธอน้องรู้ไหมว่ามุมตกมุมกระทบเป็นยังไง คำตอบก็คือเวลาที่เรามีกิจกรรมเรื่องนั้นเราก็ต้องมีการใช้อวัยวะของฝ่ายหนึ่งกับอวัยวะอีกฝ่ายหนึ่งไอ้คำว่าอวัยวะนี่เป็นอวัยวะที่มี S นะ คือมันมากกว่าหนึ่งนะครับคือการกระทำในเรื่องที่เกี่ยวกับทางเพศนั้นมันก็ต้องรู้ว่าถ้าทำไปผิดจังหวะผิดประเภทไม่สะอาดหรืออะไรต่างๆโรคภัยไข้เจ็บตามมาไหมครับ ตามมาถ้าเกิดเสียดสีมากไปเป็นแผลถลอกก็ด่างดำใช่ไหมครับ อ้าวจริงเปล่าล่ะ หรือว่าไม่จริงเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงของอวัยวะมีแน่นอน เพราะฉะนั้นน้องๆผู้หญิงไม่ต้องถามนะครับว่าถ้าเกิดหนูเลิกกับแฟนแล้วแล้วหนูเคยมีแฟนใหม่เขาจะรู้ไหมเขาอาจจะมองไม่ออกครับแต่เมื่อถึงเวลาเขารู้แน่นอนครับ คนต่อไปครับเพราะอวัยวะเปลี่ยนไปแน่นอนครับเชิญครับ
คือผมอยากรู้ว่าทำไมวัยรุ่นต้องเรียนรู้เรื่องเพศสัมพันธ์นะครับ แล้วถ้ารู้แล้วต้องรู้ขนาดไหนแล้วไปใช้อย่างไรครับ
วัยรุ่นไม่จำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะมีเพศสัมพันธ์แต่ควรจะเรียนรู้ที่จะไม่มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่รับผิดชอบครับ การมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่รับผิดชอบก็คือมีเพศสัมพันธ์แล้วไม่ได้มีอนาคตที่จะได้ใช้ชีวิตคู่ด้วยกัน มีเพศสัมพันธ์ที่ไม่รับผิดชอบคือมีเพศสัมพันธ์ซึ่งไม่ได้มีการเตรียมตัวป้องกันการตั้งครรภ์มาก่อนมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่รับผิดชอบคือไม่รับผิดชอบว่าพวกเธอมีพ่อมีแม่ไม่ใช่เป็นสุนัขกลางถนนสำคัญมากอันนี้ที่ต้องเรียนเรื่องการเทคนิคท่วงท่าลีลาลักษณ์ไม่ต้องเรียนเลยถึงเวลาทำเป็น เข้าใจไหมครับคนต่อไปครับ
ถ้าเราอะค่ะอยากเปิดใจคุยกับคนในครอบครัว เพื่อปรึกษาเรื่องต่างๆ เรื่องเพื่อนเรื่องคนรักเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มต้นยังไงดีคะ
นี่เป็นคำถามที่น้องๆถามเราเป็นประจำเลย ว่าน้องๆอยากจะเปิดใจคุยคุณพ่อคุณแม่ในเรื่องเพื่อนบ้างเพื่อนที่แสนจะสนิทบ้างหรือใครบ้างแต่บางครั้งบางคราวคุณพ่อคุณแม่ไม่ได้เปิดใจ คุณพ่อคุณแม่ด้วยความเป็นห่วงลูกเกินไปคุณพ่อคุณแม่ด้วยอะไรต่างๆก็จะดุลูกว่าลูกไม่ให้ลูกพูดครับ คุณพ่อคุณแม่ครับถ้าเราไม่ให้น้องๆเขาพูดไม่ให้น้องๆเขาแสดงออกเขาเก็บกดแล้วเขาจะไปปรึกษาใครนะครับ เพราะฉะนั้นเราในฐานะที่เป็นพ่อแม่ซึ่งห่วงใยน้องๆซึ่งเป็นอนาคตของชาติแบบนี้เนี่ยเราต้องเปิดใจให้น้องๆเขาพูดครับ เราจะต้องมองว่าถ้าน้องๆเขาซึ่งเป็นลูกเราหลานเราพูดกับเราเนี่ยแปลว่าเขานับถือเรานะ ไม่ใช่เขามาให้เราด่า เราจะต้องเริ่มสื่อสารกันในทางบวกในครอบครัวกันสักทีนะครับทั้งน้องๆและคุณพ่อคุณแม่เพราะเดี๋ยวนี้เราสื่อสารกันในทางลบเหลือเกินเราดุด่าว่ากล่าวตักเตือนลงโทษ เราคงจะต้องเปลี่ยนใหม่มั้งครับว่าเราจะต้องชื่นชมยินดีเป็นกำลังใจปลอบใจและให้กำลังใจเมื่อเขาพลาดหวังใช่ไหมครับน้องๆน้องๆครับก่อนที่จะคุยคุณพ่อคุณแม่ผมอยากให้น้องๆทำเรื่องหนึ่งลองมองเหมือนผมว่าเป็นคุณพ่อคุณแม่ ผมบอกได้เลยถ้าน้องๆกลับมาบ้านวันนี้ น้องๆกลับมาบอกว่าคุณพ่อขารักคุณพ่อจังเลยคุณพ่อครับคุณแม่ครับวันนี้เรียนหนังสือแล้วครับเดี๋ยวกลับมาทำการบ้านแล้วคุณพ่อคุณแม่จะให้ช่วยอะไรบ้างไหม ก่อนอื่นก่อนที่เราจะให้ผู้ใหญ่เปิดใจกับเราเราเปิดใจกับผู้ใหญ่ก่อนได้ไหมครับน้องๆเวลาน้องๆรู้ตัวน้องๆอยากจะคุยผู้ใหญ่น้องๆช่วยเหลือผู้ใหญ่บ้างเพราะน้องๆจะต้องรู้ครับว่าผู้ใหญ่นั้นที่เป็นพ่อแม่เราเนี่ยเขาไม่กล้าบอกให้พวกน้องๆช่วยงานหรอก เขาไม่กล้าบอกให้พวกเธอช่วยหรอกนอกจากว่าพวกเธอเสนอว่าช่วยได้ไหมครับคุณพ่อช่วยได้ไหมครับคุณแม่แล้วแค่นั้นครับพวกเธอเปิดใจพ่อแม่แล้ว พอเปิดใจพ่อแม่แล้วหลังจากนั้นพวกเธออยากจะพูดอะไรพ่อแม่จะฟังเธอทั้งนั้นเพราะพ่อแม่ทุกคนครับ อยากจะให้ลูกเป็นคนดีถ้าลูกเราเป็นคนดีแล้วไม่ว่าพูดอะไรเราจะฟัง แต่ทุกครั้งบางครั้งบางคราลูกๆก็หนีเราไปเหมือนกันลูกๆก็ไม่พูดกับเราเพราะคิดว่าเราจะดุด่าว่ากล่าวลูกๆหลักการง่ายๆครับน้องๆอยากให้คุณพ่อคุณแม่เปิดใจเราเราก็เปิดใจเรากลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ก่อนและผมก็เชื่อว่าถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูรายการเราอยู่ทางบ้านคุณพ่อคุณแม่ก็เตรียมตัวจะเปิดใจหาพวกเราแล้วครับเชิญครับคนต่อไปครับ
เวลาที่ผู้ชายเป็นแฟนกับผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเป็นแฟนกับผู้หญิงนะคะ
แต่กับผู้หญิง
แล้วเขาอยากมีเพศสัมพันธ์กันนะคะเขาจะทำยังไงกันเหรอคะ แล้วก็ เขาไม่รู้สึกรังเกียจเหรอคะที่มีเพศเหมือนกัน
การจะมีความสัมพันธ์ระหว่างคนเพศเดียวกันหรืออะไรต่างๆพวกนั้นมันก็เกิดจากการที่เขาเกิดความรักใคร่ครับเวลามีรักมันจึงมีใคร่ เพราะว่าทำไมต้องรักแล้วใคร่เพราะว่าในวัยรุ่นหรือในวัยเจริญพันธุ์นั้นมีฮอร์โมนเพศฮอร์โมนเพศไม่ได้บอกนะว่าผู้ชายต้องมีความสัมพันธ์กับผู้หญิงฮอร์โมนเพศกระตุ้นให้พวกเราอยากจะมีความสัมพันธ์ทางเพศกัน และความสัมพันธ์ทางเพศนั้นมีอวัยวะอะไรก็ใช้อวัยวะนั้นทำตรงไหนได้ก็ทำตรงนั้นแค่นั้นเอง นะครับเพราะฉะนั้นจะรังเกียจไม่รังเกียจเขารักกันแล้วก็คงไม่รังเกียจแค่รักษาความสะอาดก็พอครับ
ผมอยากทราบว่าหน้าตาอย่างผมเนี่ยครับ แล้วก็หน้าตาแบบทุกๆคนเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับความต้องการของเพศหรือไม่อย่างไรครับ
คำตอบก็คือว่าไม่เลยครับ ไม่เลยครับ เราเห็นผู้ชายหรือผู้หญิงหลายคนซึ่งบางทีนะครับพูดจาทะลึ่งอะไรต่างๆแต่เรื่องนั้นเรียบร้อยมาก ในขณะที่ผู้ชายผู้หญิงบางคนทำตัวเป็นเทพบุตรเทพธิดาแต่เรื่องแบบนั้นขุดให้ใครฟังไม่ได้เลย นะครับเพราะนั้นบางครั้งบางคราเนี่ยนะครับมันตรงข้ามกับความจริงเสมอผู้หญิงที่สวยๆอาจจะเซ็กจัด ในขณะที่ผู้หญิงซึ่งหน้าตาไม่ได้เรื่องอาจจะไม่ก็ได้ หรือผู้ชายเหมือนกันในขณะรูปล่ำดำปึกนะครับอาจจะเฉยๆอยากเรียนหนังสืออีกคนหนึ่งตัวปอดเชียว ทุกวันเลย หรือผู้หญิงทุกคนครับออกมาถึงหน้าตาดูไม่ได้เลยนะครับมาถึงปุ๊บพอแต่งงานแล้วโอ้โหเรื่องนั้นน่ารักเหลือเกิน ตอบไม่ได้ทั้งนั้นครับน้องเพราะว่าเรื่องพวกนี้แล้วแต่เหมือนซื้อลอตเตอรี่ครับ ระหว่างนี้ตอนเรียนหนังสือก็ก่อนจะนอนก็สวดมนต์ภาวนาครับ ขอให้เจอคนดีๆครับ
มาตรฐานชายไทย
โอเค โอเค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 ครับ
มาตรฐานชายไทยอยู่ระหว่างเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่
ขอบคุณครับเชิญนั่งลงครับ เตรียมปากกาเตรียมกระดาษจดครับ นะครับ น้องๆถามได้ถูกต้องมากเลยครับเพราะว่าน้องๆรู้ไหมครับว่าคำถามซึ่งอยู่ในใจผู้ชายเสมอก็คือว่า ของเราใหญ่ไหมเพราะ เมื่อเอาคำถามนี้ไปถามฝ่ายหญิงครับนี่เป็นงานวิจัยนะครับขนาดของผู้ชายมีความสำคัญต่อความสุขพวกเธอไหม80%บอกว่าขนาดไม่มีความหมายขอให้รักจริง ผู้ชายกับผู้หญิงนั้นคิดต่างกันแถมผู้หญิง15%ยังตอบตะกี้80ใช่ไหมครับ15%ยังตอบว่าใหญ่ๆนะน่ารำคาญโคตรเจ็บ ยังไม่ได้ตอบเลยว่าขนาดเท่าไหร่ครับเดี๋ยวกลับไปแล้วน้องๆทุกคนวัดเลยนะครับ เอาเส้นรอบวงนะครับ เส้นรอบวงตรงโคนนะครับประมาณ 10 ถึง 12 เซนติเมตร และก็ความยาวเมื่อพร้อมปฏิบัติการประมาณ 12 ถึง 14 เซนติเมตรครับ
รักคืออะไร